เอา ครับผมมาจากไหนกันบ้างฮะ มาจากบ้านโอเค อ๋อบ้านนี่หมายถึงว่ามาจากโคราชใช่ไหมคนที่ตอบว่าจะมาจากบ้านอ่ะ ไม่ได้กวนเนาะ ครับผมมีใครมาจากจังหวัดใกล้เคียงบ้างฮะ กรุงเทพเนาะ
เราก็รีบตอบกันเกิน
เป็นไงบ้างคนที่ตามมาจากกรุงเทพเดินทางเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเนาะ ตื่นเช้าว่าต้องตื่นเช้าไหม ขอโทษนะครับ ตั้งแต่แปดโมงเช้าเหรอออกพร้อมกันครับออกพร้อมกันฮะ ตั้งแต่ตีห้าโอ้โหขอบคุณมากครับ มีใครมามากกว่าก่อนตีห้าไหมฮะ ตีสาม แสดงว่ายังไม่ได้นอนนะดิ ดีใจมากๆครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ แล้วเสร็จแล้วจะกลับไปไหนกันไหมเนี่ย กรุงเทพ ไม่น่าถามเลย
รถเขาว่างค่ะพี่ก้าวสนใจไหม
ก็กลับกลับพร้อมกันแหละฮะหรือจะไปแวะไปโซนที่ไหนกันก่อน
ไปยาโมไหมคะพี่ก้าวไปว่า
หืม
ไกลไหม ไม่ไกลค่ะตรงเนี้ยถ้าแบบ
คืออะไรนะ
ไปอ่ะก็คือสายลมแบบตรงนั้นอะ
อ๋อ
ลานมันกว้างเยอะ
ไว้มีโอกาสดีกว่าฮะเดี๋ยวจะขึ้นไปชิงฉับทัวร์ด้วย ต้องมีสักทริปละ ผัดหมี่เหรอ ผัดหมี่ต้องไปกินที่ไหนอะ ไม่แบบว่าร้านร้านร้านอะไรเงี้ยร้านไหนมีร้านไหนแนะนำไหมหรืออะไรเงี้ย
ที่บ้านหนูค่ะ
อะไรนะบ้านหนูเอง
แต่เขาบอกว่าเราอยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรอ
ครับผม หึ พูดโคราชหน่อย โคราชหน่อย เนี่ยเราก็มีความสัมพันธ์กันแบบนี้เนี่ย คุยกันไม่ไปไหนสักที เดี๋ยวถ้าพี่กดบัตรทันพี่จะไปนะ แต่ดูก่อนว่าคืนนี้นอนดึกหรือเปล่า ถ้าคิดคืนนี้นอนดึกพี่อาจจะตื่นมากดบัตรไม่ทัน
เขาต้องซื้อบัตร
จะขายให้เหรอ อย่าชาร์จพี่นะ <laughs> มีป่ะมีมีใครไปซื้อราคาข้างนอกบ้างไหมฮะ ไม่แบบว่าประสบการณ์แบบงานก่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ยังมีอยู่อีกเหรอ งานของพวกผมอะนะ โห รวยเลย หมายถึงพวกเราอะนะรวยเลย พวกเรานี่เองที่กดไปขายอะ ได้เดี๋ยวพี่จะฟ้องช่อง หยอกเล่นครับหยอกเล่น มียานกดได้ พี่ก็มีฮะ ล่าสุดพี่วุฒิ <laughs> พี่วุฒิน่ะพี่วุฒิอ่าจุดเทียน จุดธูปจุดธูป ปรากฏว่าเป็นไงพี่ถูกไหม ล่าสุดที่พี่บอกว่าจุดธูปผมอ่ะ อ๋อยังไม่ได้จุดเหรอ อ๋อกำลังจะจุด แล้วผมให้ไปเท่าไหร่นะห้าเจ็ด
ออกสามเจ็ด
กลับครับต้องกลับ
กลับก็ไม่ถูก
กลับไปซื้อใหม่ ใช่ จริงพี่ก็ใบสามเจ็ดแหละแต่เราตีตีความกันไม่ถูกเอง ครับผม ให้ใช่ไหมฮะ ขอบคุณมากที่ห้อยกระเป๋าโอ้โห ค่ารถกลับบ้าน อย่าบอกนะว่าเป็น ขอบคุณมากนะฮะ โอ้ได้เยอะเลยวันนี้ อะไรนะ น้องอยากใส่แหวน ครับ ยังครับ ถึงว่ากลัวแบบว่า เห็นคิวมันยาวมากเลยอย่างเงี้ยแบบว่ารถทางเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเห็น
ว่ากลัวหมูเด้ง
เห็นเขาเล่ากันให้ฟังว่าแบบว่ารถ
อุ้ยมือสั่น
กว่าจะได้เข้าไปดูนานมากๆ
นึกว่าตัวอิปโป
ไม่เป็นไรดูพี่ไปก่อนแล้วกันนะ ขอบคุณมากนะครับ อะไรนะครับ อ่าหมูเด้ง ตัวอะไรหรอ ซาลาเปา ขนมจีบ ซาลาเปาไส้ครีม เปาเหรอ อ๋อเต้าหู้ จำผิดนึกว่าซาลาเปามาตลอดเลย อ๋อนี่คือสัญลักษณ์แก๊งเหรอ ทำสั่งทำใหม่หรือว่ายังไง ก็คือแบบว่าเดินไปเชลแล้ว ทั้งแก๊งตัดสินใจว่าเราจะเอาอันนี้เป็นสัญลักษณ์แก๊งของเรา ก็เลยเลือกอันนี้มาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้พี่บอกเปรมให้ เปรมอยู่ญี่ปุ่น ใช่ เมื่อคืนโทรมาบอกอยู่ถามว่าเอาอะไรไหมพี่ก้าว พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะมาเขาใหญ่ ใช่ อ่านี่ผมเห็นแล้วตั้งแต่อยู่เป็นรูปที่บนรถทัวร์ใช่ไหมฮะ อะไรนะ มิกาลีเดี๋ยวไก่ตื่น มันเป็นกระเป๋าปะ เป็นหมวกเหรอ มันต้องเป็นกระเป๋าอย่างนี้ปะ เราก็น้องทำตาแบบนี้ พี่บูธพี่ลองทำหน้าตาแบบนี้หน่อยพี่ รู้เหมือนกันฮะ ยังไม่เคยไปนะครับ ขออนุญาตนะครับ
เขาให้แวะ มือสั่นมือสั่น
ยังไม่ได้แกล้งอะไรเลย
พี่ก้าวตรงกลางได้ไหม
เดี๋ยวพี่หาทางแหวกไปนะ
ตรงตรงกลางตรงกลาง
เย็นนี้เหรอ พี่ว่าจะกินกะเพราที่เหลือ
เหมือนเปย์พระเอกลิเกอ่ะ
กินตอนนี้หมดไปกล่องครึ่งแล้ว เหลืออีกครึ่งหนึ่ง กับไข่ดาวอีกฟอง
เอาสีพี่ฟ้าแล้วแล้ว เก้า
บอกแล้วเมื่อกี้ มาค่ะพี่ตรงนี้ค่ะแบงค์พัน เข็มสามได้หมด
อะไรนะ
ก้าวคะทางนี้ไปไม่ถึงค่ะ
ตากล้องไม่มาดิ
ทางนี้เขาไปไม่ถึงแบงค์พันใช่ไหมคะแบงค์พันอะไร พันอะไร
ก้าวตรงนี้
แบงค์พัน แล้วแบบพัน พี่ข้าวมันมีร้านหนึ่งเมาแล้ว
ตรงกลาง
ไม่ได้กอด
ใช่ เป็นอันนี้ไงที่ทำเป็นแบบว่าโลโก้แบบว่าเรา
ฮัลโหลฮัลโหล มีอีกไหมครับ เดี๋ยวจะไปแล้ว
มีจ้า
เสียงฉันอีกเข้าไป
มี
อยากมาก
โนน
มีจ้า
ฝั่งขวาจ้ะ อ่ะตรงกลางตรงกลาง ตรงกลาง
ตอนนี้ทางออก
ก้าวส่งจุ๊บหน่อย
กลับแล้วนะครับดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ
ก้าวส่งจุ๊บหน่อย
หาอะไรทาน
บ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยครับ